สวัสดีครับ พบกับครูภูมิภิรกรนะครับ วันนี้เราจะไปเรียนอะไรกัน ไปติดตามได้เลยครับ
พฤติกรรมการดำเนินชีวิตที่แตกต่างกัน
กลับมาพบกันอีกครั้งกับบทเรียนใหม่เรื่องการดำเนินชีวิตที่แตกต่างกัน น้องๆเคยสังเกตไหมครับ ว่าในการดำเนินชีวิตในแต่ละวันที่โรงเรียน ที่บ้านหรือที่ชุมชนของเรา เราต่างพบเจอคนหลากหลายท้องถิ่นนะครับ ซึ่งแต่ละคนก็มีพฤติกรรมการดำเนินชีวิตที่แตกต่างกันไป วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันครับ ว่าสิ่งที่ทำให้คนเหล่านั้นมีพฤติกรรมที่แตกต่างจากเรานั้นมีอะไรกันบ้าง มาติดตามพร้อมๆกันเลยครับ น้องๆครับ ประเทศไทยเรามีภูมิภาคที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคอีสาน ภาคใต้ เป็นต้น ซึ่งล้วนมีวัฒนธรรมและประเพณีที่แตกต่างกันออกไป ซึ่งมีผลให้พฤติกรรมการดำเนินชีวิตต่างไปด้วย ซึ่งเราจะเห็นได้จากการทักทาย เช่น ผู้ที่อายุน้อยกว่าก็จะทักทายผู้ที่มีอายุมากกว่าด้วยการไหว้ การทำความเคารพ เช่น เราจะเชื่อฟังเคารพผู้ใหญ่และมีกิริยาที่อ่อนน้อม ส่วนการใช้ภาษา เช่น แต่ละภาคก็จะมีภาษาถิ่นเฉพาะของตนเองครับ การรับประทานอาหาร เช่น คนภาคเหนือนิยมทานข้าวเจ้า คนภาคกลางนิยมกินข้าวเจ้า เป็นต้น และการปฏิบัติตนตามศาสนาก็เช่นกัน เช่น คนที่นับถือพระพุทธศาสนาก็จะสวดมนต์ก่อนนอน ส่วนคนที่นับถือศาสนาคริสต์ก็จะไปโบสถ์ทุกวันอาทิตย์ เป็นต้นครับ น้องๆเห็นไหมครับ ว่าความหลากหลายทางวัฒนธรรมขนบธรรมเนียมประเพณีที่ถือปฏิบัติกันมาช้านาน และตามสภาพภูมิประเทศที่แต่ละคนอาศัยอยู่นั้น เป็นผลทำให้การดำเนินชีวิตและวัฒนธรรมที่แตกต่างกันออกไป เช่น ชุมชนที่ตั้งบริเวณที่ราบลุ่มภาคกลาง ก็จะประกอบอาชีพทำนาข้าวและเลี้ยงปลา ซึ่งคนในพื้นที่นี้ก็จะมีประเพณีแข่งเรือ เนื่องจากอยู่บริเวณริมแม่น้ำอีกด้วย ส่วนชุมชนที่อยู่ชายฝั่งทะเลก็จะมีประเพณีที่เกี่ยวกับน้ำ เช่น แข่งเรือยอกอง ซึ่งแตกต่างจากทางภาคอีสาน ซึ่งเป็นพื้นที่แห้งแล้ง กันดาร ประเพณีก็จะเป็นแห่บุญบั้งไฟ หรือแห่นางแมวนั่นเองครับ น้องๆครับ เรามาดูกันครับว่าปัจจัยที่ทำให้เกิดความหลากหลายของทางวัฒนธรรมมีอยู่หลายประการ เรามาดูกันนะครับว่ามีอะไรกันบ้าง
น้องๆ คะ ปัจจัยแรกเลยที่ทำให้เกิดความหลากหลายทางวัฒนธรรม ก็คือการนับถือศาสนา ซึ่งประเทศไทยของเรามีเสรีภาพในการนับถือศาสนา โดยแต่ละศาสนาก็จะมีความเชื่อและการปฏิบัติตนตามศาสนพิธีที่ตนนับถือแตกต่างกันออกไป น้องๆ เห็นไหมคะว่าในโรงเรียนของเรามีเพื่อนที่นับถือศาสนาที่หลากหลายนะคะ เช่นตอนเช้ามีการสวดมนต์ เพื่อนบางคนไม่ได้ยกมือไหว้ แต่ก็ทำท่าทางสำรวม ก็เพราะว่าเพื่อนเหล่านั้นนับถือศาสนาอื่นนั่นเองค่ะ
ส่วนปัจจัยต่อมาก็คือ สิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติ ได้แก่ ภูมิประเทศ ภูมิอากาศ และทรัพยากรธรรมชาติ ซึ่งแต่ละพื้นที่ชุมชนตั้งอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่แตกต่างกันทำให้เกิดวัฒนธรรมที่หลากหลายอีกด้วย เช่น วัฒนธรรมการกินข้าวเหนียวของคนภาคอีสานและภาคเหนือ การกินแคบหมูของคนในภาคเหนือ เนื่องจากสภาพภูมิอากาศ เพื่อต้องการความอบอุ่น เป็นต้น มาถึงปัจจัยสุดท้ายแล้วนะครับ ก็คือความเป็นอยู่ของคนในชุมชนแต่ละท้องถิ่นมีความแตกต่างกันทำให้ขนบธรรมเนียมประเพณีทำให้วัฒนธรรมทางภาษา และวัฒนธรรมการแต่งกาย รวมทั้งการละเล่นในชุมชนแตกต่างกันไปด้วยนั่นเองครับ เช่น การใช้ภาษาถิ่นในแต่ละภาค การแต่งกายผ้าไหม ประเพณีแห่นางแมวของคนในภาคอีสาน ประเพณีวิ่งควายในภาคตะวันออก เป็นต้น ทั้งหมดนี้คือความหลากหลายทางวัฒนธรรมในชุมชนไทย และเมื่อมีปัจจัยเหล่านี้เข้ามา ก็ทำให้พฤติกรรมการดำเนินชีวิตของแต่ละคนในท้องถิ่นนั้นๆ ย่อมแตกต่างกันไปด้วย ซึ่งการดำเนินชีวิตในสังคมไทยอยู่ในกระแสวัฒนธรรมที่หลากหลาย แต่เราคนไทยเหมือนกันก็อยู่ร่วมกันได้อย่างสงบสุขครับ
ร่วมด้วยช่วยคิด
น้องๆคนไหนที่มีภาษาถิ่นของตัวเอง ลองออกมาบอกการเรียกชื่ออาหารว่า ในแต่ละท้องถิ่นของน้องๆ มีชื่อเรียกว่าอย่างไรกันบ้าง คุณค่าของวัฒนธรรมในชุมชนที่ทำให้เกิดความหลากหลายทางวัฒนธรรมก็คือ 1. วัฒนธรรมทำให้เกิดการดำเนินชีวิตอยู่ร่วมกันในสังคมได้อย่างสันติสุข เพราะชีวิตของคนในท้องถิ่นล้วนเกี่ยวข้องกับวัฒนธรรม 2. วัฒนธรรมทำให้เกิดเอกลักษณ์ในท้องถิ่นหรือชุมชนนั้น เช่น การแต่งกาย การใช้ภาษาพูด การรับประทานอาหาร ซึ่งเหล่านี้ถือเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของท้องถิ่นนั้นๆ 3. วัฒนธรรมสร้างความเป็นปึกแผ่นเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของคนในท้องถิ่นหรือชุมชน 4. วัฒนธรรมสร้างความภาคภูมิใจในวิถีชีวิตของชุมชนตนเอง เช่น ศิลปกรรม หัตถกรรมในท้องถิ่น เป็นต้น และภูมิปัญญาของคนในท้องถิ่น เช่น การถนอมอาหาร การใช้สมุนไพรไทยรักษาโรค การทำฝายทดน้ำ เป็นต้น น้องๆครับ เราจะเห็นได้ว่าวัฒนธรรมในชุมชนของแต่ละท้องถิ่นมีความแตกต่างกันไป ทำให้การดำเนินชีวิตของแต่ละคน แต่ละท้องถิ่นย่อมแตกต่างกันด้วย เมื่อเราได้เรียนรู้และเข้าใจถึงปัจจัยต่างๆที่ทำให้พฤติกรรมของแต่ละคนไม่เหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นการทักทาย การทำความเคารพ การใช้ภาษา การรับประทานอาหาร การปฏิบัติตนตามศาสนา และเมื่อเรามาอยู่ร่วมกันในสังคมไทย เราย่อมอยู่ร่วมกันได้อย่างสงบสุข ก่อนจากกัน เรามาทำกิจกรรมใช้เดี่ยวสนุกๆตอน รู้ถูกรู้ผิดกันต่อครับ
ช่วงฉายเดี่ยว ตอนข้อไหนกันแน่
น้องๆครับ การเรียนรู้เรื่องพฤติกรรมการดำเนินชีวิตที่เปลี่ยนไปของฉันไปแล้ว พี่มีกิจกรรมสนุกๆครับ ให้น้องๆทำกันดูนะ โดยให้พิจารณาข้อความต่อไปนี้ว่า ข้อความใดกล่าวถูกและข้อความใดกล่าวผิด ข้อ 1 ชุมชนที่มีความหลากหลายทางวัฒนธรรม สามารถอยู่ร่วมกันในสังคมได้ ข้อ 2 ขณะที่เข้าแถวสวดมนต์ตอนเช้าที่โรงเรียน ปฏิมาคุยเล่นกับเพื่อนได้ ข้อ 3 สภาพภูมิประเทศและภูมิอากาศ ถือเป็นปัจจัยทำให้เกิดความหลากหลายทางวัฒนธรรม ข้อ 4 จินดาพูดภาษาถิ่นในโรงเรียน เพื่อนต่างพากันหัวเราะ เป็นยังไงบ้างครับน้องๆ ทำกันได้หรือเปล่า เรามาดูเฉลยพร้อมคำอธิบายกันครับ เรามาดูข้อแรกกันเลยครับ ข้อ 1 ชุมชนที่มีความหลากหลายทางวัฒนธรรม สามารถอยู่ร่วมกันในสังคมได้ เป็นข้อความที่ถูก เพราะว่าในประเทศไทยเรามีวัฒนธรรมที่หลากหลายครับ ซึ่งถือเป็นวัฒนธรรมที่ดีงามและมีคุณค่า ดังนั้นเราสามารถอยู่ร่วมกันในสังคมได้อย่างมีความสุขครับ ข้อ 2 ขณะที่เข้าแถวสวดมนต์ตอนเช้าที่โรงเรียน ฟาติมาคุยเล่นกับเพื่อนได้ เป็นข้อความที่ผิด ถึงแม้ฟาติมาเป็นชาวมุสลิม แต่เมื่อในโรงเรียนปฏิบัติตามศาสนา เราควรสำรวมท่าทางและให้เกียรตินะครับ โดยการยืนตรงไม่พูดคุยหรือเล่นกันครับ ข้อ 3 สภาพภูมิประเทศและภูมิอากาศ ถือเป็นปัจจัยทำให้เกิดความหลากหลายทางวัฒนธรรม เป็นข้อความที่ถูกครับ เพราะว่าสภาพภูมิประเทศและภูมิอากาศทำให้มีวัฒนธรรมที่เกิดจากสิ่งแวดล้อมธรรมชาติขึ้น เช่น วัฒนธรรมการกินแคบหมู เพราะภูมิอากาศเย็นจึงต้องการความอบอุ่น เป็นต้น ข้อ 4 จินดาพูดภาษาถิ่นในโรงเรียน เพื่อนต่างพากันหัวเราะ เป็นข้อความที่ผิดครับ จินดาพูดภาษาถิ่นทางภาคเหนือในโรงเรียน น้องๆไม่ควรจะหัวเราะนะครับ เป็นการดูถูกเยาะเย้ยเพื่อน เพราะภาษาถิ่นก็คือภาษาไทยของเราเหมือนกันนั่นเองครับ น้องๆครับ เป็นยังไงบ้างครับ เข้าใจกันมากขึ้นเกี่ยวกับสาเหตุที่ทำให้พฤติกรรมการดำเนินชีวิตในท้องถิ่นหรือชุมชนมีความแตกต่างกันไปนะครับ น้องๆเรียนรู้และเข้าใจได้ว่า ถึงแม้แต่ละคนที่มาจากหลากหลายวัฒนธรรมต่างๆ เราก็เป็นคนไทยเหมือนกัน ย่อมอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขครับ วันนี้หมดเวลาลงแล้ว น้องๆอย่าลืมกลับไปทบทวนบทเรียนกันนะครับ จะได้เรียนเก่งๆกันครับ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ
ขอขอบคุณสำนักเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานครับ